สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้นะครับก็มารับรถกลับเข้าร้านนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปนะครับ ให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นรถนะครับตีเทิร์นเข้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือศูนย์คูโบต้านะครับ ก็ช่างณัฐก็ได้ทำการซื้อนะครับตกลงซื้อขายกับศูนย์เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถคูโบต้านะครับ <coughs> L3608 ตัว DT นะครับช่างณัฐไปได้ไปพร้อมกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ลูกค้านะได้ไปพร้อมกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นก็จะมี โรตารี่ด้วยนะครับ มีโรตารี่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับใครอยากซื้อแบบจัดโปรนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ช่างณัฐรวมเปลี่ยนยางหลังให้ ใหม่ด้วยอีก 1 คู่นะครับ ก็จะจบอยู่ที่ 350,000นะครับ 3 ชิ้นนะครับ รถจดทะเบียนปี 55 นะคันนี้นะครับ ก็รวมปรับสภาพทำสีนะครับ แถมท่อซิ่งให้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกลับกล้องนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาชมตัวรถนะครับ โดยละเอียดนะครับ รถเดิมก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือยังไม่ทันได้ล้างนะครับ สีสันไม่ผุนะครับ เดิมนะครับ รถไม่ผุนะครับ ท่อนคลัตช์ก็ยังเดิมอยู่นะครับ อันนี้คือยังไม่ทันได้ล้างนะครับ ดอกยางเดิมก็ยังสวยๆนะครับ ถ้าใครจะซื้อแบบ ตามสภาพนะครับ ก็คืออุปกรณ์หน้าหลังก็ได้นะครับ ใครจะซื้อแบบหน้าหลังก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 310,000 บาทนะครับ ก็คือไปตามสภาพนี้นะครับ 310,000 บาท คือไปตามสภาพนี้ ช่างณัฐให้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าและผานพวนนะครับ ถ้าใครจะซื้อตามสภาพก็ได้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มารับตัวนะครับกลับเข้าร้านนะครับ รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,648 ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์ต่างๆ ถือว่าเดิมนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับ ยางก็ถือว่าสวยนะครับ ยางหลังก็จะมีตำหนิอยู่ครับ มีตำหนิอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ มวลรวมนะครับ ท้ายสวยนะครับ ท้ายแห้งดีนะครับ รถไม่รั่วไม่ซึมครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงนะ ไฮดรอลิกดีนะครับ ปั๊มใบมีดเร็วนะฮะ ตัวนี้จะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น3สูบ พวงมาลัยเบานะครับ ลูกหมากก็ถือว่าแน่นนะครับ ลูกหมากถือว่าแน่นนะครับ ล้อเนี่ยแห้งดีเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ power นะฮะ ก็มารับ กับนะครับ กับเจ้าสไลด์ออนเรานะครับ ก็เมื่อวานก็ไปส่งรถที่นะครับเชียงคานมานะครับนี่อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ อุปกรณ์ครบเลยนะครับ ครบมือเลยนะครับ ท่านใดอยากซื้อนะครับ คือตามสภาพแต่ว่าอยากได้3ชิ้นนะครับ 340,000นะครับ 340,000แต่ถ้าอยากเก็บสีเก็บงานนะครับ เปลี่ยนยางหลังใหม่1คู่นะครับ พร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับช่างณัฐคิดราคาเต็มอยู่ที่ 350,000นะครับ แถมท่อซิ่งหน้ากากให้นะฮะ ขออนุญาตนำรถขึ้นนะครับ เจ้าสไลด์กลับบ้านนะฮะ รับกลับนะครับ อีกหนึ่งนะครับคูโบต้า L3608 ตัว DT ครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ เต็มกล่องเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามราคาได้นะครับ ราคาบักมี่ครับท่านนี่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ รถเรียบร้อยครับ